กลับมากันอีกแล้วนะครับกับโช๊ค YSS ของ Wave แต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูเป็นโช๊ค YSS ของ Wave LED กันนะครับ ที่เป็นรุ่นที่น่าสนใจและน่าติดตาม เพราะว่าได้ไส้ในเป็นลูกสูบขนาดใหญ่เท่ากับพวก G Series 2 เลยคือได้แกนโช๊คขนาดใหญ่เป็นแกนโช๊ค 12 มิลเท่าพวก G Series เหมือนกัน แต่ในราคา 2,000 กว่าบาท ได้เป็นโช้คแก๊ส ได้เป็นโช้คลูกสูบใหญ่ ได้เป็นโช้คที่มีการรับประกันเท่ากับกลุ่ม Ecoline หรือว่ากลุ่ม G Series เพราะว่าตัวนี้นะครับคือ YSS E Series ของ Honda Wave LED นั่นเอง โช้คตัวนี้นะครับมีจุดเด่นในเรื่องของราคาที่ย่อมเยา หน้าตาที่สวยงาม งานสวยมาก แล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับจะเน้นเป็นในเรื่องของความนุ่มนวล ความหนึบกระชับที่พอเหมาะพอดี ไม่หนึบจนเกินไปจนกระด้าง ไม่นุ่มแบบย้วยเกินไปนะครับ เหมือนอย่างบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบโช้คที่เป็นพวก double tube หรือว่ากระบอกโช้ค2ชั้น อยากจะได้โช้คเป็น monotube แต่ว่าถ้าเป็นโช้ค monotube ตัว sub tank ก็อาจจะราคาสูงไปหน่อย อยากจะได้กลางๆ ก็มีตัวนี้มาตอบโจทย์นะครับ ก็คือ YSS E Series คำว่า YSS E Series นะครับ ก็จะย่อมาจากคำว่า Emulsion นั่นเอง ตัว E ก็จะย่อมาจาก Emulsion ก็คือระบบการทำงานแบบน้ำมันกับแก๊สเนี่ย จะอยู่ในกระบอกโช้คตัวเดียวกันเลย จะไม่มีห้องกั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกสูบเป็นน้ำมัน แล้วก็เป็นแก๊สอยู่ด้านบนเลยนะครับทำงานผสมกันอยู่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน ในเรื่องของการทำให้น้ำมันโช้คเนี่ยไม่เดือดช่วยในเรื่องของการซับแรงนั่นเองครับโช้คตัวนี้จะมาพร้อมกับสปริง progressive นะครับซึ่งเป็นสปริงที่มีค่า K 2 ตัว และจะมีในส่วนของตัวกระบอกโช้คเป็นอลูมิเนียม ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและโช้คตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชันในการปรับความแข็งอ่อน หรือว่าสปริง preload นั่นเองที่ทางบริเวณตัว strut ด้านบนที่เป็นสีเงินตัวนี้เลยนะครับทั้งในส่วนของตัวสปริงดำแล้วก็สปริงแดงก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับก็จะมีในส่วนของตัว strut ปรับเกลียวแบบนี้มาให้ที่ทางด้านบนเลย สามารถปรับได้นะครับด้วยการคลายตัวหนอนออกมานะครับแล้วก็ปรับสปริงหมุนลงไปเพื่อที่จะเพิ่มความแข็ง หรือว่าหมุนขึ้นมาเพื่อที่จะลดความแข็งของสปริงนั่นเอง ให้เหมาะกับน้ำหนักที่เราต้องการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่คนเดียว หรือว่าการขับขี่แบบมีผู้ซ้อนท้ายนะครับต่อไปในส่วนของน้ำหนักบรรทุกนะครับตัวนี้ก็จะสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดประมาณอยู่ที่ 150 กิโลกรัมนะครับตามสเปค แล้วก็โช้คตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับความสูงที่มีให้เลือกนะครับสำหรับ Wave LED ก็จะอยู่ที่ 330 มิลลิเมตรและ 310 มิลลิเมตรนั่นเองครับ สีมีให้เลือก 2 สีแบบนี้เลย สปริงแดง สปริงดำ และตัวนี้นะครับมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,150 บาทต่อคู่เท่านั้น มาพร้อมกับการรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรครับ โดยที่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และโช้คตัวนี้นะครับก็จะสามารถใส่ได้กับ Honda Wave 110i ปี 2021 ขึ้นไป และ Wave 125i ปี 2023 ขึ้นไปครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมีคลิปรีวิวแบบนี้มาลงกันอีกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยว่าจะเป็นรุ่นอะไร หรือถ้าอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะครับก็สามารถพิมพ์มาคุยกันได้เลยนะ